กินไอติมแล้วหิวน้ำจังเลย เดี๋ยวเราไปกดน้ำก่อนนะอ๋อข้างหลังเนี่ยมีตู้ โกโก้ไปกดเลย ค่ะ วันนี้จะเสนอละครเรื่องเด็กเรียนกับเด็กไม่เรียนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตื่นนอนก่อนไปโรงเรียน โอ้ยเสียงนาฬิกาปลุกดังอีกแล้ว ไม่ไหว ขอนอนต่อก่อนนะ โกโก้โกโก้ได้เวลาตื่นไปโรงเรียนแล้ว เร็วๆเดี๋ยวสาย นาฬิกาปลุกตั้งนานแล้วทำไมไม่ตื่นสักที โกโก้ตื่นแล้วตื่นแล้ว เช้าแล้วเหรอเราไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะอยากนอนอะขี้เกียจไปโรงเรียน อุ้ยไม่ได้หรอก ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วถ้าเราไม่ไปโรงเรียนแล้วเราจะมีความรู้จากที่ไหนล่ะเชอไปเถอะ เราไม่ไปหรอก เราขอนอนวันเนี้ย เอ้ยถ้าเราไม่ไปคุณแม่ต้องว่าแน่เลย ไปเถอะเร็ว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 แต่งตัวเลยเราแต่งตัวเสร็จแล้ว ขอนอนต่ออีกหน่อยนะไม่ได้แล้วไปเลยเร็ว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  เบื่อจังไปโรงเรียนเนี่ย ไม่ไปหรอกเรานอนต่อดีกว่า อยู่บ้านสบายกว่าเยอะ ไม่ใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน มาถึงโรงเรียนแล้วดีนะที่เรามาทันพอดี มัวแต่ปลุกโกโกอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมตื่นสักทีอ้าวแล้วนี่โกโกไปไหนแล้วเนี่ยโกโกรีบเร็วรีบเร็วรีบมาเข้าห้องเรียนเร็วเดี๋ยวไม่ทันอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่โกโกอยู่นี่ เร็วเร็วเร็วสิ มาแล้วไม่ต้องเร่งหรอกอ้าวแล้วโกโก้ทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนมา ก็โกโก้ตื่นไม่ทันน่ะโกโก้ก็ใส่ชุดนักเรียนไม่ทันนะสิ มาชุดนี้เลยไม่เป็นไรหรอกครูไม่ว่าหรอกว่าสิทำไมครูไม่ว่าเมื่อวานเนี่ยเราเห็นบอลไม่ใส่ชุดนักเรียนมาครูยังว่าเลยไม่ว่าหรอกไปเหอะไปเหอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเธอ รอครูก่อนนั่นไงเห็นไหมครูเรียกแล้ว ค่ะครู ว่ายังไงทำไมเธอใส่ชุดอะไรมาโรงเรียนเนี่ยชุดอยู่บ้านเหรอทำไมไม่ใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียนไปรีบไปห้องปกครองเลยไปเรียกผู้ปกครองมาพบเดี๋ยวนี้ค่ะคุณครู มาตามฉันมา บอกแล้วไงไม่เชื่อ คิดเลขไม่เป็น อุ๊ยโรงเรียนเลิกแล้วอยากกินไอติมจังเลยโกโก้มากินไอติมกันดีกว่า อ๋อ ดีดีดีโกโก้ก็หิวมีอะไรกินบ้างล่ะนี่ไงมีแบบถ้วยกับแบบโคนโกโก้เอาอะไรดีล่ะเอาโคนนะงั้นโกโก้ไปสั่งเลย เดี๋ยวเราไปซื้อผลไม้ทางนู้นให้นะโกโก้ ได้ได้เดี๋ยวโกโก้สั่งให้เอาโคนนะคนละอันนะจ้า สวัสดีครับรับไอติมอะไรดีครับอ๋อฉันเอาโคน2 อันค่ะได้ครับเป็นเงินเท่าไหร่คะอันละ12 บาทครับ2 อัน24 บาทครับอ๋อ อันละ12 บาท2 อันจะ24ได้ยังไง2 อันก็ต้อง12บวก12ก็ต้อง26สิพ่อค้าคิดเงินผิดแล้วโอ้ไม่ผิดหรอกครับ2บวก2ก็ได้4มันไม่ได้6นี่ครับ คิดผิดแล้วฉันเรียนมาฉันรู้ อ๋อเอาอย่างนั้นเหรอครับแน่ใจนะครับว่าเรียนอ้าวแล้วพ่อค้ารู้ได้ไงว่าฉันไม่ค่อยเรียนถ้าเรียนน่ะ2บวก2มันก็ต้องได้4สิครับ12บวก12ก็ต้อง24คุณหนูคิดผิดแล้วครับเอ๊ะเราคิดผิดเหรอเนี่ยโกโก้ เสร็จหรือยัง ยังไม่เสร็จสิเราซื้อไอติม2 อันอันละ12 บาทพ่อค้าบอกว่า24 บาทไม่ใช่ใช่ไหม26 บาทใช่ไหม พ่อค้าเขาคิดถูกแล้วนี่โกโก้ถูกแล้วเหรอใช่ นี่แหละโกโก้ไม่ค่อยเข้าเรียนเลยบวกเลขไม่เป็นเป็นยังไงล่ะ ไม่ชอบเรียนนะเป็นอย่างนี้นี่เอง อ้าวเหรอใช่ปะไปเอาไอติมก่อนดีกว่าเดี๋ยวละลายหมด อ่านหนังสือไม่ออก กินไอติมแล้วหิวน้ำจังเลยเดี๋ยวเราไปกดน้ำก่อนนะอ๋อข้างหลังเนี่ยมีตู้ โกโก้ไปกดเลยจ้าเราไปกดก่อนนะ ตู้น้ำหยอดเหรียญเนี่ย มันเขียนว่าอะไรอ่ะทำไมเราอ่านไม่ออกเลยอ่ะ ดูสิมันหยอดเหรียญตรงไหนแล้วมันให้ทำยังไงบ้างเนี่ย อ่านไม่ออกเลยอ่ะ เป็นอะไรเหรอโกโก้โกโก้อ่านหนังสือไม่ออกอ่ะไม่รู้ว่าเขาให้ทำอะไรอ่ะนี่ไงอีกแล้ว อ่านหนังสือไม่ออกอีกแล้วไม่ชอบเรียนก็เป็นอย่างนี้แหละอ่านหนังสือไม่ออกง่ายๆจะตายไปนี่ไงเขาเขียนว่าหยอดเหรียญ10 บาทแค่เนี้ยก็ได้กินแล้วโกโก้อ่ะงั้นพรุ่งนี้ต้องเริ่มต้นใหม่นะต้องตั้งใจเรียนมากกว่านี้นะได้จ้ะโกโก้รู้แล้วแหละต่อไปโกโก้จะตั้งใจเรียนนะ เพื่อนๆทุกคนต้องตั้งใจเรียนนะ จะได้มีความรู้ วันนี้พวกเราสองคนไปก่อนนะ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ